สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะอ่ะ วันนี้เราก็มาดูผลฮานอยกันนะคะ เนาะออกไปเมื่อคืนนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่าพิเศษนะคะ ออกกันที่ อ่าพิเศษนะคะ ออกกันที่ หนึ่งสี่สอง ข้างล่าง ศูนย์เจ็ดนะคะ อ่า แอดก็ มีที่ พิเศษนะคะแอดให้วิ่งที่แปดกับเก้า ไม่มานะคะมาเข้าในชุดศูนย์เนาะ เนาะนะคะเราไม่ได้วงกันไว้นะคะ แอดไม่ได้เอาศูนย์ให้กับเพื่อนๆเนาะมันออกที่ศูนย์เจ็ดนะคะ แอดก็ไม่ได้วงไว้นะคะนี่ เนาะมาโผล่กันในชุดนี้นะคะ ศูนย์เจ็ดนะคะ ล่างพิเศษนะ อ่ะดูปกตินะคะ ปกติออกกันที่ สี่ศูนย์ห้าข้างล่าง แปดศูนย์นะคะ อันนี้มาตามที่เรานัดหมายกันเลยเนาะ แอดให้ห้ากับหกนะ ติดที่ห้ากันเลยนะคะก็คือศูนย์ห้าเนาะ แอดมีเต็มๆนะคะในนี้เนาะ อ่ะเพื่อนๆก็คงจะได้ กันนะคะกำไรละเนาะ ได้ทุนกันนะคะที่ศูนย์ห้านะคะบน และ ล่างโอ้แอดก็ไม่ได้ วงให้นะคะที่ศูนย์แปดเนาะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะถูกกันหรือเปล่านะคะ แอดให้ที่ศูนย์ห้า เนาะมาออกที่ศูนย์แปดด้วยนะคะ ก็ หวังว่าเพื่อนๆจะถูกกันในชุดศูนย์ห้าเนาะ แล้วก็มาเข้าในศูนย์แปดอีกนะคะในชุดนี้เนาะ ก็เฮงกันไปบนล่างนะคะ ในชุดฮานอยปกติเนาะ สี่ศูนย์ห้าและแปดศูนย์นะคะ มาดู วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี แอดให้อ่ะออกกันที่ศูนย์สามหนึ่งข้างล่างหกสองนะคะ อ่ะอันนี้ก็ พลาดกันไปนะคะเนาะ แอดให้เก้ากับศูนย์ ศูนย์ไปอยู่หลักร้อยนะคะและมาเข้าในชุดหนึ่งเนาะ แอดก็ไม่ได้เลือกไว้ให้กับเพื่อนๆนะคะ ก็คงจะ พอหอมปากหอมคอนะคะเพื่อนๆเนาะพอจะได้กันอยู่นะคะเนาะ ในสูตรฮานอยเรายังเข้านะคะ เข้ากันติดต่อเนื่องอยู่เนาะ แต่ตัวที่แอดเลือก มันไม่มาน่าเสียดายนะคะเนาะ มันน่าจะมาตัวที่แอดเลือกเอาไว้เนาะมันจะได้ปังๆมากกว่านี้นะคะ อ่ะ มาดูกันต่อในวันที่ หกกันเลย อ่ะก็ สวัสดีพ่อพ่อทุกท่านนะคะเมื่อวานแอดก็วันพ่อเนาะ <laughs> อ่าแอดก็ว่าจะหยุดก็เลยไม่ได้หยุดเนาะก็เลยมาทำต่อกันต่อเนื่อง อ่ะก็ สวัสดีวันพ่อนะคะ เมื่อวานเนาะ วันพ่อแห่งชาติเนาะ มา เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูสูตรในการคำนวณนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเขียนกันก่อนนะคะ อ่ะสามหน่อยในชุดเดียวในวันที่หก นะคะ อ่า อ่ะลายมือไม่ค่อยสวยนะคะก็ขออภัยนะคะเพื่อนๆเนาะพอจะอ่านออกกันอยู่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันในชุดนี้นะคะ อ่ะก็ดีใจกันไปเนาะถูกกันนะ ถูกกันไป ศูนย์เจ็ดนะคะ ห้าศูนย์แปดศูนย์เนาะ อ่ะ ดีใจด้วยนะคะ อ่า มาเราจะมาดูกันในชุดสิบสองชุดกันก่อนนะคะ อ่าสิบสองชุดเนาะเดี๋ยวเราจะมา จับคู่กันเลยนะคะ อ่ะเพื่อนๆเห็นเลขแอดคงจะ มีเลขในดวงใจกันแน่ๆเลยนะคะ เห็นเลขแอดจับคู่ขึ้นมานะคะ นะอ่ะนี่จะเป็นคู่แรกนะคะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง และสามสามเนาะ อ่ะ เห็นเลขนี้กันแล้วก็อาจจะ อ่ะ ชอบตัวไหนตัวหนึ่งกันแล้วนะ อ่ะมาดูชุดที่สองกันนะคะ อ่านี่ก็ มีโดนโดนกันบ้างหรือเปล่านะคะ นี่ อ่านี่ก็จะเป็นชุดที่สองเนาะ จะมีโดนกันอยู่ไหมนะ <laughs> อ่ะมาดูชุดที่สามกันนะคะ โอ้ยแอดเขียนผิดขออภัยนะคะเนี่ยต้องเป็นหนึ่งเนาะ ขออภัยขออภัยนะคะ เขียนมันไปหน่อยเนาะไม่ใช่จะมาเนาะ <laughs> อ่ะมาดูชุดต่อมานะคะ อ่า นี่นะคะก็จะเป็นชุดที่สิบสองชุดรวมใหญ่นะคะ ในชุดนี้ที่เราคำนวณนะคะ อ่ะ มีโดนกันบ้างไหมเนาะโดนใจกันนะคะ อ่ะ นะคะมีโดนใจกันบ้างไหมนะคะ ในชุดนี้ อ่ะ มาดูในชุดวิ่งกันนะ อ่ะเดี๋ยวว่าจะดูชุดเพิ่มกันก่อนนะคะชุดเพิ่มนะคะเดี๋ยวไอจะเพิ่มชุดแป๊บหนึ่งเนาะ อ่า อ่ะชุดวิ่งกันก่อนดีกว่า นะ ชุดวิ่งในชุดนี้นะคะที่ติดกันจะมีอยู่ที่ พิเศษนะคะ จะมีตัวนี้นะ สอง สาม แอดไม่แน่ใจว่าศูนย์จะมาไหมนะคะในชุดนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราติดกันที่นี่ไปเลยนะคะ อ่า เราจะติดกันในชุดนี้กันไปนะคือสองคือสามและสี่นะคะในชุดพิเศษนะ อ่ะมาดูในชุด วิ่งของ ปกตินะคะ จะติดกันอยู่ที่ ศูนย์ อ่า สี่ ห้า อ่ะทำไมแอดถึงให้ติดที่ ศูนย์ สี่ ห้า มันมานะคะเพื่อนๆเนาะมันน่าจะมีแนวโน้มมานะคะในชุดนี้เนาะ อ่ะมาดูชุดวิ่ง วี ไอ พี นะคะ ติดกันที่ หนึ่ง สอง สามนะคะ เพื่อนๆอาจจะเห็นเลขวิ่งแอดแล้ว ชอบไหมก็ไม่ทราบนะแต่ว่า เลขมันมาในชุดนี้นะคะอ่ะคงจะมีเลขในดวงใจของทุกท่านนะคะ เนาะเห็นเลขแอดแล้วก็ อาจจะมีเลขในดวงใจกันนะอ่ะมาดูในชุดเพิ่มกันนิดนึงนะคะ แอดจะขอเพิ่มกันนิดนึงเนาะแอดจะขอเพิ่มกันที่ ศูนย์หกนะคะ หกสาม แปดสาม แปดเก้า แปดหนึ่ง และอีกหนึ่งตัวเนาะแอดขออีกหนึ่งชุดนะคะก็คือ หนึ่งเจ็ดนะคะ อ่ะ นี่จะเป็นเลขกันในชุดนี้นะของวันที่หกนะคะ มาเราจะใช้สีแต้มอ่ะวันนี้เราจะใช้สีชมพูเนาะเพราะเมื่อวานเราใช้สีส้มไปแล้วนะคะ มาวันนี้เราจะใช้สีชมพูในการคำนวณนะ แอดขอติดเลขชุดแรกเลยนะคะ เราจะคัดกันอยู่แปดชุดนะคะ อ่าเราจะคัดสีแปดชุดกันนะคะในชุดนี้เนาะ อ่านะคะ คัดสีแปดชุด มาชุดแรกกันเลยนะ สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าหนึ่ง สามสอง อ่ะ เดี๋ยวโซนข้างนอกแอดจะขอใช้สี เหลืองนะ อ่ะโซนเพิ่มนะคะ แอดขอเพิ่มกันอยู่ที่เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง หกสาม และศูนย์หกนะคะ เกินยัง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะแปดชุดพอดีเลยนะคะ แปดชุดนี้จะเป็นในชุดฮานอยนะคะ เนาะ อ่ะ ฮานอยสามนอยนะคะก็คือ พิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ อ่ะเราจะทำตารางกันไว้นะคะ อ่ะ แนวโน้มนะคะที่จะมานะคะ จะแนวโน้มที่จะมานะคะแอดคิดว่าน่าจะมากันที่ห้าหนึ่งนะคะ ห้าหนึ่ง หกศูนย์ สามสอง และ หกสามนะคะ เนาะ มีแนวโน้มน่าจะมาอยู่นะคะในชุดนี้เนาะ อ่ะชุดวิ่ง แอดยังไม่ได้แต้มให้เนาะเดี๋ยวแต้มเป็นสี ส้มเนาะอ่ะ ชุดวิ่งนะคะ น่าจะติดพิเศษนะคะ ที่ สามนะคะ เนาะแอดลืมหนึ่งแอดแอดลืมนะคะเดี๋ยวเดี๋ยว แอดลืมไปในชุดนี้เนาะแอดลืมให้ตัวนี้เนาะ พิเศษนะคะแอดขอตัวนี้นะคะ สี่สาม สี่หนึ่งนะคะ เนาะแอดลืมไปนิดนึงเนาะ อ่ะ สามกับสี่นะคะมาในชุดนี้เนาะ อ่ะลืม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 ได้ไงเนาะ นะคะ อ่ะ นะคะลืมไปได้ไงเนาะ น่าจะมานะคะ แอดคิดว่าน่าจะมาสี่หนึ่งกับสี่สามนะในชุดพิเศษนะคะ เนาะส่วนปกตินะคะ ที่จะติดนะ มันมาศูนย์บนศูนย์ล่างเลยนะคะแอดคิดว่าน่าจะมากันอยู่ที่ ศูนย์สี่นะคะ เนาะอ่ะมีศูนย์กับสี่นะคะมาหนึ่งตัว นะคะ ส่วน วี ไอ พี นะคะ จะติดกันอยู่ที่ สามกับสองนะคะ อ่ะ น่าจะมากันอยู่นะคะในชุดนี้เนาะ อ่ะ ไม่น่าจะมาคือมาเลยนะคะ แอดว่าน่าจะมาในเลขศูนย์นี้ อ่ะอย่าลืมแท็กไว้นะ ที่สี่หนึ่งกับสี่สามนะคะเนาะดอกจัน อ่านะคะอย่าลืมนะสี่หนึ่งสี่สาม ห้าหนึ่ง สามศูนย์ เนาะ หนึ่งสองสามสี่แอดชอบนะคะ ที่แอดชอบไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบเหมือนแอดไหมนะ ถ้าชอบก็ อ่ะ เขาเรียกอะไรนะ เพิ่มนิดนึงนะคะถ้าไม่ชอบ ก็ลดลงมานิดนึงนะคะ เนาะ อ่านี่ก็จะเป็นวันที่หกนะคะ อ่ะแอดก็จะรีบ ลาคลิปนี้ไปนะอ่ะแอดจะบอกนะคะว่ารายเดือนของแอดนะคะ เริ่มเสียวันที่ อ่าแอดไปสมัครเอาไว้วันที่ เท่าไหร่นะแอดจำไม่ได้นะ อ่าทุกวันที่สิบ อ่าสิบห้าได้ไงนะคะสิบห้านะคะก็จะเป็นวันที่สิบห้าธันวานี้ก็จะถึงวันที่แอด เสียรายเดือนเนาะ ก็ประมาณ เก้าร้อยนะคะเพราะแอดขอ up speed เขาเนาะ มันจะได้ส่งออกไปเร็วๆก็ ประมาณวันที่สิบห้าเนี่ยนะคะ เก้าร้อยบาทนะถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนช่วยแอดนะคะก็ แอดจะปักลิงก์ธนาคารไว้นะคะเพื่อช่วย อ่าสนับสนุนค่า Wi-Fi รายเดือนให้แอดนะคะเนาะ แอดก็ไม่ขออะไรมากนะคะขอค่า Wi-Fi เนาะเดือนละเก้าร้อยนะคะ ก็ คนละร้อยสองร้อยคนละยี่สิบสามสิบอะไรก็ได้นะคะแล้วแต่ท่านใดสะดวกโอนมาให้แอดนะคะเพื่อ ช่วยในการ จ่ายค่า Wi-Fi แอดเนาะ อ่าสะดวกโอนแบบไหนเท่าไหร่ก็ได้นะคะเนาะ อ่าสิบยี่สิบสามสิบแล้วแต่ท่านนะคะจะศรัทธาโอนนะคะ อ่ะ แอดก็ขอแค่ค่า Wi-Fi เนาะเพื่อจะมาอัปโหลดให้เพื่อนๆได้รับชมเนาะก็ไม่ได้ขอค่าใช้จ่ายอะไรมากมายนะคะ อ่านั่นก็ขอฝากลาแค่นี้ไปนะคะ ขอขอบคุณนะคะขอให้บุญรักษาทุกท่านนะคะอ่ะวันนี้ขอให้เรา ปังๆเหมือนเมื่อวานกันอีกนะคะขอขอบคุณค่ะ